สอง ปีที่ผ่านมาพอมีโควิดเข้ามาคนก็ว่างก็ไปเล่น TikTok จนถึงวันนี้หลายๆคนที่ยังโฟกัส TikTok อยู่มีผู้ติดตามหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านถือเป็นการสร้างตัวตนบนโลก online เรามาดูกันดีกว่าว่ามีข้อดีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งเลยคุณจะมีฐานแฟนที่เปลี่ยนไปเป็นฐานลูกค้าได้ อาจจะไม่ได้ซื้อสินค้าของคุณทุกคนมันขึ้นอยู่กับว่าใครติดตามคุณถ้าคุณขายของที่ไม่ได้ยากเกินไป ก็จะมีฐานแฟนส่วนหนึ่งเปลี่ยนไปเป็นฐานลูกค้าคุณ ข้อ สอง คุณจะมีสื่อในการกระจายคอนเทนต์ของตัวเอง คุณสามารถใช้มันทุกๆวันยืดหยุ่นไม่จำกัดจำนวนครั้งนะข้อ สาม ประหยัดงบการตลาดถ้าคุณเป็นคนดัง คุณก็จะมีเพื่อนเป็นคนดังเผลอๆพวกเขาเนี่ยจะมาช่วยโปรโมทสินค้าให้คุณด้วยซ้ำข้อ สี่ การสร้างตัวตนเป็นการเปิดเผยชีวิตคุณทำให้คุณมีความน่าเชื่อถือมากกว่า ที่อาจจะใช้เวลาแค่ หกเจ็ด เดือนบนโลก online แล้วก็ทำให้คนเชื่อถือคุณมากกว่าคนที่ทำธุรกิจมา สิบ หรือ ยี่สิบ ปีด้วยซ้ำและข้อ ห้า จะมีคนมาทำให้คุณดังต่อไปเรื่อยมีรายการเชิญคุณไปออกไลฟ์สดกับคนที่ดังอยู่แล้วลองมาสร้างตัวตนอย่างมีทิศทางอนาคตจะมีประโยชน์กับคุณมากมายอย่างที่คุณคาดไม่ถึงแน่นอนครับ